เรื่องที่น่าสนใจวันนี้พาไปที่จังหวัดลำปางกันบ้างนะครับ จังหวัดลำปางเองมีการแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ 1 คดีครับ ซึ่งสามารถยึดยาบ้าได้กว่า 800,000 เม็ดครับ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนายพัชระศรีมเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญ ร่วมกับพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวตระกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพันเอกสุกิจพินโยรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจำนวนมากจากจังหวัดเชียงรายสู่ตอนในของประเทศโดยใช้รถยนต์ตู้เป็นยานพาหนะเมื่อถึงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมามีรถยนต์ตู้ทะเบียนปัตตานีขับมายังด่านตรวจสบปราบจึงทำการขอตรวจค้นครับโดยมีนายไพศิลป์เป็นผู้ขับขี่และแสดงอาการมีพิรุธพูดจาวกวนตรวจพบมีสารเสพติดเมทแอมเฟตามีนในร่างกายครับ
จากนั้นจึงได้ขอตรวจสอบโทรศัพท์พบว่ามีการพูดคุยกับผู้ที่ใช้ชื่อไลน์ว่าจ่าโจ้สามีหญิงหญิงมีการส่งพิกัดทางการเดินทางผ่านภาพถ่ายของรถยนต์ตู้ทะเบียนฮนกฮูกพสำเภา9121 กรุงเทพตำรวจจึงได้มีการติดตามหารถต้องสงสัยพบว่าจอดเติมลมที่สถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอสบปราบจึงได้เข้าไปตรวจสอบและผู้ขับขี่ได้วิ่งหนีไปตรวจสอบภายในรถพบถุงกระสอบ 6 กระสอบบรรจุยาบ้า 136 ก้อน ประมาณ 800,000 เม็ดและของเหลวสีแดงกลิ่นคล้ายวานิลาบรรจุอยู่ในขวดพลาสติก 25 ขวดผงสีขาวขุ่น 25 ถุงซึ่งซุกซ่อนอยู่ในช่องลับของตัวรถจากการซักถามนายไพศิลป์ให้การว่าผู้ที่วิ่งหนีชื่อว่านายธินพัฒน์หรือโจ้อายุ 37 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดปัตตานีผู้ที่ใช้ชื่อไลน์ว่าจ่าโจ้สามีหญิงหญิงจึงได้ทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสบปราบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ครับตอนนี้ภาครัฐก็